ความมันความเร้าใจครับผ่านทางหน้าจอทีสปอร์ต 7 ครับ
ครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นมวยระดับแนวหน้านะครับในรุ่นเล็กของภาคอีสานด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีทุนการศึกษา 100,000 บาทนะครับสำหรับผู้ชนะคู่นี้ครับ มาดูกันนะครับเรียกว่ายกแรกนี้เดินเบียดทันทีเลยนะครับทางด้านของพลายเงิน ในขณะที่ชายหล้านั้นประเภทจังหวะฝีมือนะครับโอ้มีแข้งซ้ายนี่ดูว่าสวยนะครับทรงมวยเนี่ยสวยโอ้แต่พลายเงินนี่มาดุเหลือเกินนะครับออส
ทรงมวยเขาบอกว่าพลายเงินกับเมืองไทยสอบุญเยี่ยมหรือพีเคแสนชัยนี่เหมือนกันเลยครับ ประเภทผู้พิชิตความเจ็บปวดครับ แต่ว่าอย่ารับเยอะนะมวยไทย พอรับเยอะสะสมเยอะๆแล้วมันอาจจะมีสิทธิ์ยุบได้ครับมวยไทย5ยกครับเป็นพระเอก3ยกไม่ได้ครับต้องเป็นพระเอกทั้ง5ยกจนได้รับการชูมือครับ
นี่เพียงยกแรกนะครับเริ่มจะเล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับโดยเฉพาะพลายเงินนี่ถือว่าเป็นมวยที่ชกสนุกนะครับแล้วก็ถูกตลาดโอ้แต่แข้งซ้ายเรียกว่าออกมาสวยเหลือเกินนะครับของชายหล้าเนี่ยพยายามดักเตะดัก เข่านะครับสกัดการบุกของพลายเงินโอ้เกมการยกนี้เริ่มตื่นเต้นตั้งแต่ ยกแรกแล้วครับ
บางท่านเพิ่งเปิดมานี่นึกว่าช่วงยก3ยก4หรือเปล่าครับเห็นนักมวยโอ้โหออกอาวุธนี่ครับ โอ้โหออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับแข้งสกัดอยู่ไหมครับชายหล้า พลายเงินหิ้วแล้วครับล็อกได้ตี ต่างฝ่ายต่างก็สู้ในครับไม่มีให้กินฟรีครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับ
เรียกว่าเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงแน่นะครับทางด้านของพลายเงินพอยกแรกนี่เริ่มเบียดโอ้แต่โดนแข้งซ้ายไปเยอะๆนี่ก็มีสิทธิ์ยุบได้นะครับเพราะว่าไม่มีบังเลยนะครับทางด้านของพลายเงินพยายามเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ดูลูกขวางกรรมการแยกก่อนครับตีกันไม่ถนัดครับ
ถ้าออกอาวุธกันแบบนี้นี่แสดงว่านักมวยทั้งคู่เนี่ยมีความมั่นใจในเรื่องของการฟิตซ้อมนะครับ เพราะว่านี่ยกแรกครับโอ้โห ร่างกายใครดีกว่ากันครับใครซ้อมไม่ถึงอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นิดเดียวนี่เรียบร้อยเอาบิดล้มลงไปครับเหมือนจะกระตุกเขาครับแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับพลายเงิน
ครบเครื่องจริงๆนะครับอาวุธมวยทั้งหมัดเข่าเท้าศอกนะครับวงในนี่ก็เรียกว่ายืนขวางยืนค้ำแทงกันเลยนะครับแลกกันคุณทีผมทีนะครับแลกกันเจ็บๆครับตอนนี้อยู่ที่การยืนระยะแล้วนะครับเพราะว่าแลกกันตั้งแต่ยกแรกอย่างนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยครับ
ก่อนที่ผมออสเคโอแล้วก็พี่อลีจะบรรยายคู่นี้นี่ เมื่อตะกี้นี่เดินเจอพี่คมแฝกเขาบอกว่า จับตาดูมุมแดงดีๆครับนี่คือเมืองไทยคนต่อไปครับ แต่ว่าต้องมาดูนะครับว่าวันนี้จะโชว์ผลงานได้สวยมากน้อยแค่ไหนครับ ชกน่ารักกันจริงครับ110 ปอนด์นะครับ มวยดาวรุ่งอนาคตไกลครับตีไม่หยุดนะครับพลายเงิน
ออกอาวุธกันตลอดเลยนะครับนี่เพียงยกแรกเท่านั้นชวนทะเลาะแล้วนะครับเนี่ยครับมีหมัดมีศอกครบเครื่องเอาแล้วครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ ถ้าชกอย่างนี้นะครับถือว่าชกถูกตลาดแฟนมวยเลย โดยเฉพาะทางด้านของพลายเงินนี่ตอนนี้เบียดอีกแล้วนะครับตามสไตล์จริงๆสมคำร่ำลือจริงๆนะครับว่าเป็นมวยเดินเบียดถอดแบบมาจากทางด้านของเมืองไทยเลยนะครับค่ายเดียวกันนะครับศิษย์สอนพิชัย เบียดเข้าไปเอาละครับ ดูนะครับชายหล้านี้พยายามจะออกแข้งสวยๆสกัดเอาไว้แต่ว่าจะสกัดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าพลายเงินนี่ถึงตัวตลอดครับ
ดูทรงอาจจะไม่ สวยงามเท่าไหร่นะครับพลายเงินอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ส่วนชายหล้านี่ดูการยืนมวยการออกอาวุธมาจะดูสวยกว่าครับแต่ลูกแข็งแรงโอ้โหแต่ลูกแข็งแรงนี่เห็นเลยนะครับว่าพลายเงิน แข็งจริงๆครับ โอ้โดนไปก่อนยอมโดนก่อนครับ
ชนอย่างเดียวเบียดอย่างเดียวนะครับทางด้านของชายหล้านี่จังหวะออกแข้งซ้ายตีนหน้านี่ก็ออกได้สวยเนียนตานะครับจับตาดูดีครับโอ้โหซ้ายแต่ละดอกนี่เต็มชายโครงทั้งนั้นพลายเงินนี่ไม่มีบังเลยนะครับเดินเบียดอย่างเดียวเอาเลยครับตอนนี้มาสู้กันที่วงในตีได้ไม่ถนัดนี่กรรมการก็ต้องแยกก่อนครับ
นักมวยทราบใช่ไหมครับว่านี่คือมวยไทย5ยกนะครับโอ้โหแต่ยก2โอ้โหยก2ชกกันแบบนี้ครับ ไม่น่าจะครบ5ยกครับไม่ใครก็ใครอะครับตี ดูเลยครับดูเลยครับดาวรุ่งอนาคตไกลครับในแผนการสร้างของทีมงาน PETCHYINDEE ครับ พรุ่งนี้วันเกิด หนุ่มโบ๊ทด้วยนะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ โอ้โหนี่ชกเหมือนแบบฉลองวันเกิดให้กับหนุ่มโบ๊ทเลยครับขวางไว้ขวางไว้ แข็งแรงมากนะครับพลายเงิน
ฉลองให้กับโปรโมเตอร์ของเสี่ยโบ๊ทเลยนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับก็ต้องแลกความมันกันให้เห็นกันจะๆแบบนี้นะครับมาแล้วครับแข้งซ้ายโอ้โห 3-4 ดอกนี้นะครับของชายหล้าทำได้ดีนะครับแต่ว่าพลายเงินก็ไม่สนพยายามเบียดเข้าไปติดตัวตลอดนะครับพยายามจะปล้ำในแต่ไปรับแข้งซ้ายเยอะๆนี่ก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
ดูไปดูมานี่คล้ายๆเมืองไทย PK เหมือนกันนะครับ คือจะเดินเข้าไปแบบนี้แหละครับไม่ได้สวยงามเท่าไหร่อาศัยความแข็งแรงเข้าว่า ขวางไว้ตี พลายเงินนี่แกก็ ดูขวางครับโอ้ข้อแขนนี่แข็งแรงด้วยครับหน้าบิดหน้าเบี้ยวเลยชายหล้า
เรียกว่าลูกขวางทำได้ดีนะเอาละครับเบียดไปเรื่อยอย่ายุบอย่าย่นนะครับทางด้านของชายหล้าเตะได้เตะไปพลายเงินบอกนะครับขอชนอย่างเดียวเอาละครับอาชีพถนัดนี่ก็ดูแล้วน่าจะเป็นเข่าแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
ถิ่นเลยครับบุรีรัมย์ ชายหล้ากาฬสินธุ์ครับตามกันต่อครับพลายเงินยังเดินเหมือนเดิมนักชกคนนี้นี่ดูแล้วถอยไม่เป็นครับนี่เขี่ยล่างล้มไปทีหนึ่ง วงในครับมาดูครับจังหวะจับหิ้ว ล็อกต่างฝ่ายต่างจับได้ถือว่าสวยครับล็อกดวลเข่ากันอยู่ถ้ายังออกอาวุธได้กรรมการก็จะปล่อยให้ตีนะครับแต่ว่าถ้าจับแล้วดูว่า ไม่ออกอาวุธนี่ต้องแยกเลยครับ
นี่แหละครับทางด้านของพลายเงินนี่แข็งแรงจริงๆนะครับแต่ซ้ายนี่โอ้โหทำงานดีเหลือเกินชายหล้า ทั้งแข้งทั้งเข่าวงในก็สู้ด้วยแล้วนะครับตอนนี้ดูการล็อกโอ้โหพลายเงินนี่ล็อกนี่แข็งแรงจริงๆนะครับวงในนี่ดูว่าล็อกเห็นล็อกได้เปรียบเลยครับแต่วงนอกนี่โดนซ้ายเข้าไปแต่ละดอกโอ้โหสถานทั้งตัวครับ
โดนไปก่อนนะครับพลายเงิน เดินเข้าครับยัดมาครับชายหล้า คู่นี้นี่ถึงจุดนี้นี่ก็ยังคู่ขี้กันอยู่นะครับ อาวุธชายหล้านี่ดูว่าชัดเจนครับแต่ว่าลูกแข็งแรงของโอ้โหพลายเงินนี่ก็น่ากลัวจริงๆครับ ไม่รู้ว่าแกจะเจ็บตอนไหนอะครับคือโดนแล้วไม่มีอาการ
เรียกว่าเดินออกอาวุธได้สวยนะครับคอยดักออกแข้งซ้ายสวยๆเลยทางด้านของชายหล้าอาวุธมวยนี่ดูว่าสวยงามทุกลูกนะครับแต่ความแข็งแรงอย่างที่ออสบอกนะครับอยู่กับพลายเงินนะครับนี่ครับชนไปเรื่อยเอาแล้วครับเริ่มจะขย่มได้เหมือนกันแล้วนะครับตอนนี้ ยุบไม่ได้ย่นไม่ได้เลยครับ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับมวยถูกคู่ครับเดินเข้ามาโดนเข่าตี ชายหล้าก็มีทุกอย่างเหมือนกันครับวงในก็สู้ดีวงนอกนี่ก็เตะแต่ว่าแหมขวางจังหวะขวางของพลายเงินนี่ก็ทำให้ ชายหล้านี่ปวดหัวเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่แหละครับจังหวะค้ำแทงกันครับตอนนี้ใครจะจับได้เปรียบใครจะดีกว่ากันแล้วครับตอนนี้โอ้ต้องแยกก่อนแล้วครับ ไม่สนนะครับตอนนี้ยังชนเหมือนเดิมตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกนี้นี่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับพลายเงินนี่ชนอย่างเดียวเอาละครับตอนนี้ล็อกได้ล็อกได้เริ่มจะตีได้สวยๆจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับทางด้านของชายหล้าเพราะอาวุธวงนอกนี่โอ้โหซ้ายออกทั้งแถบเลยสวยงามครับ
คู่นี้นี่ถ้าจัดในช่วงเหตุการณ์ปกติไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี่มันต้องมีเงินรางวัลพิเศษนะครับโอ้โหดูชกกันยก3ครับ ยก1ก็เป็นแบบนี้นะยก3ก็ยังไม่มีใครไม่ออกอาวุธ โอ้โหร่างกายเยี่ยมทั้งคู่เลยครับ
เรียกว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมที่ดีนะครับเอาละครับวงในนอกนะเป็นของชายหล้านะครับในนี่ดูว่าจะเป็นของพลายเงินแล้วตอนนี้พยายามจะชนอย่างเดียวรู้นะครับว่าวงนอกนี่เป็นรองโอ้โหดูแทงซ้ายเหนือทั้งนั้นนะครับสองดอกนี้นี่ครับมาได้เหลี่ยมโอ้ยเดี๋ยวมาตามกันต่อใน
ไกลครับนี่ถือว่าเป็นอนาคตของวงการมวยเลยครับชกกันแบบนี้110 ปอนด์นะครับตามกันครับยก4พลายเงินก็ทรงเดิมครับดูแล้วนี่น่าจะถอยไม่เป็นครับมวยอย่างพลายเงินนี่น่าจะเดินเป็นอย่างเดียว
ครับในขณะที่ชายหล้าเองก็จังหวะนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายนะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าตีหน้านี้ออกได้แม่นออกได้สวยเหลือเกินดูครับซ้ายสาดอีกแล้วเอาละครับทางด้านของพลายเงินตามสไตล์จริงๆเบียดเข้าไปวงในนี่แหละครับพยายามจะห่มตีนะครับ
เดินหน้าข้ามมันครับพลายเงินโอ้ยโดนซ้ายน้ำกระจายน้ำกระจายครับ ยังหยุดไม่ได้ครับชายหล้ายังหยุดการเดินของพลายเงินไม่ได้ครับ โอ้ล็อกมาครับจับมาแม่ใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการดึงมาสู้ต่อ
ชนเข้าไปเรื่อยแล้วตอนนี้ทางด้านของพลายเงิน แต่ว่ายกนี้ทำท่าจะช้าไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนซ้ายเข้าไปนี่นะครับเอาแล้วครับมีแข้งขวาโต้โอ้ยบิดเหลี่ยมล้มไม่ล้มไม่ล้มนะครับสู้ด้วยนะครับวงในก็มีไล่แขนสู้นะครับทางด้านของชายหล้าเอาละครับเกมการชกออกมาทรงนี้นี่ถือว่ายังเบียดกันนะครับโอ้ยเอาซ้ายเข้าอีกแล้วครับซ้ายซ้ายนี่ยกไปนี่10 ทีนี่จะโดนทั้ง10 ทีเลยหรือเปล่าครับ
โอ้คู่นี้นี่สนุกเร้าใจครับ สมราคาครับเปิดหัวความมันศึกมวยไทยมรดกคนไทยทางทีสปอร์ต7ครับ เอาตี ก็ตีไม่หยุดนะครับพลายเงิน ไม่รู้ว่ากินอะไรเป็นอาหารครับโอ้พละกำลังนี่เหลือเฟือแต่ว่าชายหล้าก็ดักสวยๆครับเอาบิดเหลี่ยมมาไม่ล้มเดินต่อก็โดนแทงคืนสวยครับพลายเงินตี วงในล็อกได้ชายหล้าครับสู้ยิบตาครับ
โอ้โหมวยทรงนี้นะครับแลกกันตั้งแต่ยกแรกมาตอนนี้ถึงกลางยกที่4เนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดให้เห็นเลยนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่เบียดเข้าไปปล้ำตีเอาแล้วครับพยายามจะตีเหมือนกันนะครับเรียกว่าแต่ยังทำได้ไม่ถนัดครับ
รูปเกมนี่เหมือนเอาเทปยกแรกมาเปิดทุกยกเลยครับพี่ลี
ครับเรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกนี่อาวุธนี่ออกตลอดตอนนี้ดูว่าทางด้านของชายหล้านี่พยายามจะไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับคอยบังซ้ายโอ้ซ้ายนี่แม่นยำสวยงามเหลือเกินเป็นมวยขวานะครับแต่ตีหน้านี่ออกได้สวยทางด้านของพลายเงินนี่ก็พยายามจะเบียดปล้ำในแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดมากครับ
ดีใจแทนหัวหน้าคณะของนักมวยคู่นี้ครับ ทั้งพลายเงินศิษย์สอนพิชัยและก็ชายหล้าปอนหนึ่งเดียวครับมวยชกกันโอ้โห สุดยอดครับพักก่อนครู่เดียวเวลายังเหลือให้ทั้งคู่ได้โชว์อีกหนึ่งยกนะครับ ยังเหมือนเดิมไหม ยังเดินเหมือนเดิมไหมพลายเงินยังเดินเหมือนเดิมครับ สงสัยจะฝึกมาเดินอย่างเดียวอะครับมั่นใจในความแข็งแรงเตะล่างครับ เดินโดนตั้งไว้เขี่ยล่างตั้งไว้ตั้งไว้ครับชายหล้าซ้ายครับหมัดหมัดมาหมัดมาครับมาโดนเฉียวตี ชายหล้านี่ล็อกไว้ก่อนครับให้กรรมการ แยก
พยายามจะเบียดอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้พลายเงินช้าไม่ได้นะครับโอ้ในขณะที่ชายหล้านั้นดูว่าจะตั้งแล้วนะครับตอนนี้คอยบังคอยโต้เอาละครับมาดูวงในวงในนี่ก็ล็อกใช้ได้เลยนะครับทำให้ทางด้านของพลายเงินนี่ตีได้ไม่ถนัดแล้วก็มีตีสู้ด้วยนะครับทางด้านของชายหล้าเอาละครับเกมการชกตอนนี้ก็ถือว่าสนุกครับเบียดกันครับ
ทั้งคู่มั่นใจแล้วครับเวลายังเหลืออีกโอ้เกือบ2 นาทีเลยนะครับ ทั้งพลายเงินศิษย์สอนพิชัยกับชายหล้าป.หนึ่งเดียวก็ดูว่าจะไม่ออกอาวุธนะครับ อาจจะมั่นใจผลงานที่ผ่านมาแต่ว่าคู่นี้เราก็ต่อว่าเขาไม่ได้ครับเพราะว่า4ยกกว่าๆที่ผ่านมานี่มันออกอาวุธกันไม่หยุดนะพี่ลี
โอ้โหตั้งแต่ยกแรกระฆังยกแรกดังขึ้นนี่โอ้โหลุยใส่กันเลยแล้วก็ออกอาวุธกันตลอดนะครับใน4ยกนี่4ยกเต็มๆนะครับตอนนี้มา4ยกครึ่งแล้วนะครับมาถึงกลางยกที่5เนี่ยทั้งคู่ก็ออกไปผ่อนกันบ้างครับ เอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนี่คิดผิดเดี๋ยวต้องดูครับ
ออกได้3หน้าแล้วครับ แดงได้น้ำเงินได้ชนะทั้งคู่ได้ครับ ชนะทั้งคู่ก็หมายถึงว่าเสมอครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่อยู่ที่กรรมการด้านล่าง3ท่านนะครับ ให้คะแนนครับจะชอบแบบไหนครับ ถ้าชอบลูกแข็งแรงลูกทนทรหดนี่ตามตาก็ดูว่าต้องไปแดง ถ้าชอบลูกสวยงามอาวุธชัดเจนก็น้ำเงินครับอยู่ที่คนชอบครับคราวนี้
ครับต้องมาติดตามกันนะครับเหลือเวลาอีก40วินาทีนะครับเอาละครับทั้งคู่นี่ดูว่าสงบแล้วนะครับสงครามบนเวทีนี่สงบแล้วนะครับมาดูนะครับบีบหัวใจกรรมการเหมือนกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้
เดี๋ยวจบคู่นี้นี่ตามกันต่อที่ธรรมเอก จิตอาสาบางแก้วนะครับเจอกับชาติเกรียงไกรอภิชาติมวยไทย120 ปอนด์แล้วก็ปรเมศสจิตพัฒนาครับเจอธนูทองช่างนุ่นศรีสะเกษ118แล้วก็คู่เอกวันนี้ครับเราได้ดูนักชกต่างชาติด้วยนะครับ วันมาริโอ PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับเจอกับมังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษ136 ปอนด์ ก็เป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วครับ วันมาริโอนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ PETCHYINDEE ระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นครับ ก้มลงไปกราบครับนักชกรุ่นน้องอายุยังไม่เยอะเลยทั้งคู่ เชื่อว่าอนาคตไกลครับทั้งพลายเงินแล้วก็ชายหล้า เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ คู่เปิดหัวความมันในศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับ ใครจะเป็นผู้ชนะ ไปไหนครับ น้ำเงินครับ ชายหล้าป.หนึ่งเดียวครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพลายเงินศิษย์สอนวิชัยไปอาวุธสวยงามจริงๆครับต้นๆนี่นึกว่าแย่นะครับเพราะว่าพลายเงินจะเดินไม่หยุดจริงๆ